สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีจับภาพหน้าจอของเล่น Nintendo Switch นะครับมาสู่มือถือ โดยไม่ต้องใช้ wifi ไม่ต้องใช้สัญญาณอะไรเลยนะครับ ที่จอยคอนด้านซ้ายเรานะครับจะมีปุ่ม Capture นะครับ ตัวนี้มันจะจับภาพได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆกดทีเดียวนะครับ มันก็จะกลายเป็นไฟล์รูปภาพ แต่ถ้าเพื่อนๆกดแช่ค้างเอาไว้นะครับ มันก็จะได้ไฟล์วิดีโอ ข้อดีของมันนะครับก็คือเราสามารถเอามาแชร์กับเพื่อนๆในกลุ่มเราได้นะครับ ว่าเราเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง หรือถ้าเกิดเราติดขัดเกมตรงไหนนะครับ เราก็สามารถบอกเพื่อนๆได้เลยนะครับ ว่าเราติดขัดตรงนี้หรือไฟล์วิดีโอตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้เวลาเราถามปัญหามันก็แก้ไขกันง่ายขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าถ้าผมจะส่งไฟล์เข้าสู่มือถือ โดยที่ไม่ใช้สัญญาณอะไรเลยนะครับ จะทำยังไงนะครับ เรามาเลือกไฟล์กันก่อนนะครับสมมุติผมเลือกไฟล์ตัวนี้แล้วกันนะครับผม มาจากเกมเสาปรุงยานะครับอ่ะทีนี้ผมก็เลือกมานะครับที่สมาร์ทโฟนนะครับบรรทัดแรกคือส่งไฟล์เดียว บรรทัดที่สองคือเลือกหลายๆไฟล์ เลือกอันไหนก็ได้นะครับผม ตอนนี้ผม จะลองส่งแบบหนึ่งไฟล์แล้วกันนะครับ แต่ว่าผมกดแบบบรรทัดสองให้ดูนะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บนะครับ มันจะได้ QR code แต่ปัญหาที่หลายๆคนเจอก็คือตัว QR code มักจะสแกนไม่ได้นะครับผมวันตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเลือกตัวข้างล่างนะครับที่มันเขียนว่า trouble นะครับ แล้วมันจะขึ้นค่าต่างๆมาเต็มเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองสังเกตค่านะครับผม ทีนี้เรามาที่มือถือของเราที่ไม่ได้เปิด wifi อะไรนะครับ เราก็มาเปิด wifi นะครับ ทีนี้พอเราเปิด wifi เสร็จเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องหาก็คือเราไม่ได้หาตัว wifi ที่บ้านเรานะครับ แต่เราจะหาชื่อที่มันเป็นชื่อที่ตรงกับ Nintendo Switch เขาขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงกันเลยนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือถ้าเกิดเราเคยโอนไฟล์มาแล้วนะครับ มันจะแจ้งว่า password ผิดนะครับวันเพื่อนๆก็ต้องเปลี่ยน password เป็น password ล่าสุดตอนนี้นะครับ password ตรงนี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่ระบบเขาสร้างขึ้นมานะครับ เราก็พิมพ์ password ใส่ลงไปนะครับ ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองนะครับผม แล้วเราก็เสร็จขั้นตอนแรกแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ สแกนไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร ทีนี้จุดที่ต้องระวังก็คือโทรศัพท์บางเครื่องมันอาจจะใจดีนะครับ บอกว่าสัญญาณมันอ่อนนะครับ ให้ใช้สัญญาณไฟ wifi บ้านดีไหมก็บอกไม่ต้องนะครับ เราจะใช้สัญญาณจาก Nintendo Switch นะครับ เพราะว่าเราจะแลกเปลี่ยนโอนไฟล์กันนะครับอ่ะทีนี้สังเกตว่าตัว เครื่องนะครับ พอเรากดโอเคไปปุ๊บ มันจะขึ้น QR code อันที่สองเหมือนเดิมนะครับ เราเปรียบเสมือนว่าเราสแกนไม่ผ่านแล้วกันนะครับ เราก็กดเข้าไปดูนะครับตรง trouble เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้มันจะขึ้นตัว ยู อาร์ แอล นะครับ ก็คล้ายๆกับว่าเหมือนเวลาเราเข้าเว็บไซต์ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บนะครับวันเพื่อนๆอาจจะเข้าโปรแกรมต่างๆ เช่นอย่าง Google Chrome ก็ได้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์เลขเว็บไซต์ลงไปนะครับ อย่างตอนนี้มันก็จะขึ้นตัวเลขมาให้นะครับเพื่อนๆก็กดพิมพ์ตามได้เลยนะครับ พอพิมพ์ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ผมได้ไฟล์ภาพขึ้นมาเลยนะครับมันเท่ากับว่าไฟล์ภาพตอนนี้ผมก็สามารถกดดาวน์โหลดลงสู่โทรศัพท์มือถือผมได้ สังเกตว่าผมไม่ได้ใช้ wifi ที่บ้านผมหรือ wifi ที่ไหนเลย ผมใช้จากการสื่อสารจากเครื่อง Nintendo Switch แล้วก็ส่งตรงเข้าโทรศัพท์มือถือโดยตรงเลยนะครับวันวิธีนี้เพื่อนๆจะสามารถทำได้ทุกๆที่เลย เวลาเราเล่นเกมแล้วติดปัญหา หรือเราอยากจะเอาเกมของเราไปโชว์เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มที่เล่นเกมด้วยกันกับเราทำได้เลยนะครับผมด้วยวิธีนี้ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม